สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่บึงกาฬนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่บึงกาฬ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้นะคะ ปู่บึงกาฬจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ ปู่จะฝันดีบ่นะคะคุณผู้ชม มารับชมรับฟังไปนำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ โอ้ สายเขาปู่
<coughs> ไปหาโชคไปเนาะ มื้อวานนี่ โอ้ย วันบ่าวเฒ่าสิมากินแกงหน่อไม้นำเพิ่น แกงไว้หลายขนาด
เมื่อวานนี่บ่ปู่
โอ้ย รถทัวร์ VIP เนาะมา
มานี่บ่ปู่
เออ เพิ่นมาเบิ่ง
เพิ่นมาหยังก่อครับ
เพิ่นมาเบิ่งหม่องสิสร้างนี่เด้
มาเบิ่งตรงที่จะสร้างไอ้เจดีย์ปู่ 578 ท่านผู้ชม
เพิ่นก็เฮ็ดต้นเงินพร้อม
เพิ่นเฮ็ดต้นเงินมาพร้อม
เออ
เขาเจ้าเดินทางมาแต่ไสปู่
มาจากท่าพระ
มาจากท่าพระ
กรุงเทพฯ เลย
มาจากกรุงเทพฯ พุ้นบ่ครับผม
กรุงเทพฯ
มาเป็นรถบัสเลยบ่ปู่
รถบัสเลย
โอ้
เพิ่นพวกแม่ออกเพิ่นนี่หาหน่อไม้แกงต้ม ครับ ไว้ทาหุงข้าว หลวงปู่ก็บอกว่าบ่าวเฒ่าสิมาเด้อมื้อนี้ หลวงปู่ลืมมื้อลืมวัน
ลืมมื้อบ่ปู่ โอ้ เขาเจ้ามา เขาเจ้าจะเฮ็ดไอ้
เออ
ผ้าป่ามา
เออ เพิ่นศรัทธาเราอะ
ครับ
มาแล้วล่ะ
สงกรานต์ปีหน้าพี่น้อง วันที่ 12 นะครับผม 12 เมษายน 2568 นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆ บ่าวเฒ่าก็จะไอ้ประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับ จะเฮ็ดเป็นเจดีย์สถูปตรงที่ประชุมเพลิงปู่เนี่ยนะครับผม จะเฮ็ดไว้ขึ้นแล้วก็บรรจุอัฐิปู่ 578 เอาโค้งสุดท้ายเลยพี่น้อง ปู่บึงกาฬนะครับ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง ปู่ให้ต่องวดแล้ว
เออ นิ่งอยู่นี่
นิ่งบ่ปู่
ว่าสิฟันหางเดียว
เอา มื้อนั้นเห็นปู่ว่าไปทางใด พาแม่ออกไปทางใด ทางฝั่งโขงไปทางใด ไปหยังก็ทางใด มื้อนั้นนะที่ปู่ส่งให้ผมเบิ่ง เออ
ไปหาโชค
ไปหาโชคบ่ปู่ เอา ปู่ให้ต่องวดนี่ครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวดนะปู่เนาะ ที่ปู่ให้ผมนี่ 109 นะครับ 09 19 17 ล่าง 24 กับ 29 แล้วก็ที่ปู่ฝันว่าปู่ 578 มาเคาะประตูบอกท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้เลขอยู่อัฐิปู่ 578 พี่น้อง 735 78 แล้วก็ปู่มาเคาะประตูบอก 1,500 บ่ปู่ 1,500 กับ 64 ปู่เลยตัดแค่ว่า 150 โค้งสุดท้ายจะเน้นชุดใดปู่
เน้นนี่
จะเน้นของปู่เนาะ อันนี้พี่น้อง อันนี้ของที่ปู่เพิ่นฝัน ปู่ 578 พี่น้อง เดี๋ยวของปู่นี่ ชุดนี้ปู่จะเน้นชุดใด
สองชุดนี่แม่นบ่
ของปู่เนี่ย ปู่จะเน้นชุดใด ปู่มั่นใจชุดใด อันนี้ชุดที่ปู่ให้ต่องวด 109 นี่ก็ดังแฮง 09 ดังแฮงนี่ปู่
เอาใหม่ซะเป็นหยัง
เอาใหม่เลยบ่
เออ
จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยบ่
เออ
เอา ถ้าปู่มั่นใจ
เออ
แสดงว่านี่ใจบ่นิ่งนี่ที่แรกนี่ นี่จังไหนปู่
นิ่งอยู่ มันก็ตัวเดียวกันนั่นละ
จะให้เขียนใหม่
เออ
เขียนใหม่ท่านผู้ชม ปู่ว่าเขียนใหม่
โค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้ายปู่บึงกาฬบ่ปู่
เออ เอาหางเดียวเนาะ
ปู่ 578 เพิ่นมาบอก บ่มาบอกอย่างนี้บ่ปู่
มาก็เกี่ยวกับถุงหัวอาหารแล้ว
<laughs>
ถุงหัวอาหารหมา
อ๋อครับ
ตัวนี้แหละ
150 เพิ่นมาย้ำตัวใดปู่ 578 เพิ่นมาย้ำตัวใดปู่
ย้ำตัวที่เขียนลงเดี๋ยวนี้ละ
ย้ำนี่บ่ หรือจะเขียนลงตัวใหม่นี่
เขียนลงตัวใหม่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลย
เออ เอาหางเดียวเลย
ครับ ท่านผู้ชม ปู่ว่าเขียนใหม่เลย เอาให้ดังไว้เลยนะปู่เนาะ ครับ
หางเดียวทนๆ เลย
เอาดังแล้วก็จะอยู่ยากอยู่ดิปู่
โอ้ย บ่เป็นหยัง
ตัวไหนล่ะปู่
1
ครับ
06
106
เออ
จาก 109 เป็น 106
เออ
ครับ
เอา 64 ข้างล่าง
ข้างล่าง 64
เออ เออ เท่านั้นพอ
ครับ ให้ตัดบ่นี่
บ่ บ่ต้องตัด คือตัวบ่แน่
บ่ตัด
เออ
ท่านผู้ชม
บาดนี้ อันว่าหลวงปู่ให้หางเดียวเนาะ
ครับ
บาดนี้โยมสิมาจากกรุงเทพฯ แม่นบ่ มื้อวานนี่
ครับ
หลวงปู่ก็ไปจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่น
ครับ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า
ว่าจังไดครับ
ไปเขียนเลขห้อยไว้นั่นแน่ ว่านะ
ครับ
เดี๋ยวตูนเขามาแต่ไกลพะนะ
บอกให้ปู่ไปเขียนเลขให้
เออ
อันนี้ฝันบ่นี่
เออ หลวงปู่ก็เขียนแล้วแหล้วล่ะ มื้อวานไปติดไว้หั่นเลย
ครับ
178 กับ 64
178
เออ
ให้เขียนลงนี่บ่นี่ 178 เนี่ย
แล้วแต่แล้วนั่นห้อยอยู่นั่น
ไปเขียนห้อยไว้บ่ปู่
เออ
เอา ผมคือย่างไปอยู่เมื่อกี้นี่ ผมคือบ่เห็น
ห้อยอยู่หม่องหลุมแล้วนี่แหละ
อ๋อ นี่อยู่วังหลุมหรืออยู่วังธาตุ
อยู่หลุม
อยู่หลุมติปู่
คันลมบ่พัดลง
เออ ลมบ่มีเด้ปู่ ผมยืนเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่
ห้อยอยู่นั่นล่ะ
เขียนลงให้เอฟซีเพิ่นบ่
เอา เขียนก็เขียนตัว
ตัวนี้บ่แม่นตัวเด่นมันบ่ปู่
เด่น
164 ก็มีอยู่แล้วนี่ ตัวนี้ 178 บ่ปู่
เออ 178 เลขไอ้หลวงฝันได้นี่
ครับ
ฝันอาจารย์
อันนี้ฝันปู่ 578
แต่เมื่อคืนมันเน้นตัวนี้กับตัวนี้นะ
ครับ เอาเขียนใส่พีดิ เขียนใส่พีบ่ปู่ 178 เขียนใส่พีเนาะปู่เนาะ
มันสิเป็นหลายหางนะ แต่ว่า
ของปู่หางเดียว เอานี่ใส่นี่ 178
เออ กับ 64
เนี่ย ปู่จับกระดาษผมนะครับผม นี่ 64 อยู่นี่อยู่แล้ว ที่ปู่เพิ่นบอกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ของปู่เพิ่นบ่เขียนเพิ่มพี่น้อง
คันแม่นเลขออกมาตัวนี้นี่ โอ้ย
ครับ
ให้ว่าคนหงายหลายเด้
อันนี้ที่ว่าปู่ 578 มาเข้าฝันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าให้เขียนให้มือว่า
เขียนให้โยมที่มา
เขียนให้โยมที่มาจากกรุงเทพ ในความฝัน 178 กับ 64 อันนี้โค้งสุดท้ายปู่บึงกาฬก็คือ 106 กับ 64 คือตรงกันแท้ ปู่
ฮะ
เอาชุดนี้เด้
ก็แล้วแต่ผู้ใด
ผู้มักก็คือหางเดียว คือให้ต่องวดคือชุดนี้
เออ
109 แค่ปู่สลับกับ 9 เป็น 6
เออ
เอาพี่น้อง
มันดังโพดดังเหลือ นี่ มันดังโพด
สองตัวนี้บ่ตัดให้บ่
คันมันอวยหัวนี่ โว้ย
ปู่
ฮะ
บ่ตัดให้บ่เนี่ย
บ่ มันสิหลายหาง เขาเจ้าสิตัดเอาดอก
เอา 106 ไปเลย
เออ
109 นี่ยังมักบ่แฮงเท่า 106 บ่ปู่
เออ เพราะว่ามันเหี่ยเด้
วงเลยบ่ปู่ จับให้นะ เอาพี่น้อง เอาไปคู่เดียว
เอาตัวนี้ก็วงนำแน่
เอาวงเลย ปู่ว่าต้องวง
คันสิเอา 14 ใส่อีกมันหลายหาง
บ่ใส่บ่ปู่
บ่ใส่
ถ้ามักคือมัก 14 ถ้ามี 14
เออ ก็เอาตัวนี้แหละ
ตัวนี้ละ 64
มันต้อง
106 นี่ปู่ว่าตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ที่ปู่ให้ต่องวด 109 แค่สองหางเท่านั้นละ ที่แรกก็ให้มี 24 กับ 29 ล่าง แต่ว่าโค้งสุดท้ายให้ 64
64
ครับ
เออ
แล้วก็นี่ครับ เลขปู่ 578 ที่มาเข้าฝัน เข้าฝันล่าสุดคือว่านี่ครับ ปู่ว่าบอกปู่ไปเขียนนะครับ
เขียนให้โยมกรุงเทพ
เขียนให้โยมกรุงเทพนะครับ เขียนให้ไปห้อยไว้
เขามาแต่ไกลให้เขาได้ค่ารถแน่พะนะ
178 กับ 64 บ่ปู่ อันนี้ที่มาเคาะประตูบอกปู่ได้พี่น้อง 1,500 1500 กับ 64 โอ้ แต่ว่าบอกตัวเดียวเนาะ 64 นี่ก็ได้เนาะปู่เนาะ
คันแม่นเอาสอบหัวอาหารหมามาให้อัน ไอ้บ่าวเฒ่ามึงนี่ บ่าวเฒ่าสิมักขนาดเด้
50 นี่บ่ปู่
เออ เพราะว่าหลวงปู่หามึงหมดแต่ตี 3 ตี 4 พุ้น มีแต่เลขตัวนี้แหม
อันนี้เลขอยู่อัฐิตอนที่ไอ้เก็บอัฐิปู่บ่ปู่ ของปู่ 578 น่ะ เลขอยู่อัฐิปู่ 578 735 อันนี้ปู่เห็น 735 เลขอัฐิคือ 735
อยู่ขี้เถ้าแล้วน่ะ
อยู่เถ้าอัฐิ เถ้าผงอัฐิ อันนี้ฝัน ปู่ 578 มาขอบอก 1,500 กับ 64 ปู่เลยว่าตัด 150 มาฝันล่าสุด มาบอกเขียนให้ญาติโยมที่มาจากกรุงเทพฯ บอกว่าเขียนให้เพิ่นแหน่ พอได้ค่า
น้ำมัน
น้ำมัน 178 กับ 64 พี่น้อง ก็ตรงกับปู่ 64 โค้งสุดท้ายปู่ให้ 106 เม็ดเดียว ต่อปู่ให้ต่องวด ผู้ใดมักชุดที่ปู่ให้ต่องวดคือ 109 19 17 ล่าง 24 29 เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้นำ บ่หลายคู่ดอก แต่ว่าผู้ใดมักหางเดียวคือตัวนี้เนาะปู่
เนี่ย
กับ 64
คันเก้ามาก็ตายตัวนี้ คันเก้าอวยหัวก็ตายตัวนี้
เป็นตัวนี้ นิ่งไปปู่บัดเนี่ย
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง โอ้ย จนว่ามาผีเนาะปู่
บ่มีเปลี่ยนใจ
บ่มีเปลี่ยนใจแล้ว
เขียนไว้สามหางเนาะว่าสิเปลี่ยนใจ
ครับ
เทิงอันว่าสิเอา 814 บ่เนาะ
ครับ
หรือที่เอา 560 คิดไปคิดมา มา ครับ นั่งทบทวน นั่งสมาธิ มันต้องนิ่งใจเดียวนะว่าไฟมันตัวนี้เลย
ครับผม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดมักเลขปู่บึงกาฬนี่ครับ มีแค่สองหางสองชุด แต่โค้งสุดท้าย อันนี้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเขียนมาให้ก่อนครับ
ก็เอาซื้อมึงเด้อญาติโยมมาที่มีโชค
นะครับ ปู่ให้หางเดียว 106 กับ 64 หรือผู้ใดมักชุดที่ต่องวด ให้ต่องวดกับ 109 09 19 17 29
คิดว่ามันสิแม่น
ครับผม
ถ้าแท้บ่แม่นก็อย่าให้มีกรรมมีเวรต่อกัน เพราะว่า ครับ คนก็เสี่ยงดวงอยู่แล้ว
อันนี้ปู่ 578 นะครับ เลขอยู่อัฐิปู่ ผงอัฐิ 735 เลขมาเข้าฝันบอกปู่ขึ้น 150 64 กับ 178 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ ถ้าหาทันถ้ายังเหลือเนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ ให้โชคให้หมานเด้อนะครับ พ้อกันคลิป
เอาโชคดู
ครับ
หมุนจักหน่อยให้
รับพร
มงคลจักรวาลไงให้ร่ำให้รวยมื้ออื่น
ครับ
ตุยหัง สัพพะโรคโสกุปัททวะโทมนัสสุปายาสา วินาสสันตุ สัพพะอันตรายาปิ วินาสสันตุ สัพพะสังกัปปา ตุยหัง สมิชฌันตุ ทีฆายุตา ตุยหัง โหตุ สัพพะชีเวนะ ธัมมัง อิโก โหตุ สัพพทา อากาสะปัปปะตะมะโน ภูมิ กังขามหาสมุทธา อารักขาเทวตา สัทธาตุเม อนุรักขันตุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย
รวย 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 รวยครับผม ครับ